สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม ก็กดโหมดปิด มา ชมบรรยากาศภาพรวมครับ สาวๆทำกับข้าวกัน
โอ้ยังยากเลยเนาะตำข้าวคั่วเนาะ
โอ้ใช่เผื่อจะแหลกนะ
นี่ ตอนนี้น้องปอนก็กำลังทำในส่วนของตำข้าวคั่วนะ
โคก โขกข้าวคั่ว
อ่ะ ระหว่างที่รอน้องปอนตำข้าวคั่วน้องไอซ์เป็นแอดมินให้ก่อนนะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเวลาจะไปทำก็ค่อยหันกล้องไป
โอเค
หันให้เห็นภาพรวมก็ได้
เอาเหรอให้เห็นภาพรวมเลยเหรอ เลนไหนเลนนี้เปล่า
หมายถึงเวลาทำนะ
อ๋อได้มั้งเนี่ยสวยอยู่
อ่า โอเค ไป เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตทำปกแป๊บหนึ่งครับ เอฟ ซี ให้ชมบรรยากาศตรงนั้นก่อน
ตอนนี้รอนะคะรอพี่ปอนเอ่อ โขลกข้าวคั่วนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียม น้ำปลาผงชูรสรอนะคะนี่ นี่
ตำแรงก็กลัวครกแตก
ใช่ พี่ปอนบอกว่าถ้าจะตำแรงๆก็กลัวโคกแตกนะคะ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย แตกไปแล้ว แล้วก็ก่อนจะไปเอากระถินเมื่อกี้ก็ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ลูกบิดหลุดนะทุกคน
พอไหมน้องไอ เอาแล้วแหละ
พอแล้ว
เอาแล้วเนาะ
พอแล้วแหละอืมเอาใส่กระปุกไหม
อือฮึ
นี่ไง กระปุกใหม่เลยไหมอันนี้มันยังไม่ล้างเลย
อือฮึ
เอามีไหมอันใหม่ใหม่ เดี๋ยวล้างใหม่
ข้าวคั่วมันก็
อืม
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน
หากระปุกไปใส่ข้าวคั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวล้างเอาก่อน เราต้องให้สะเด็ดน้ำนะคะ
มืดฟ้ามัวดิน พายุถล่มหนัก
อืม
คืนนี้เตรียมตัว
ล้างอันนี้แป๊บเดียว มาเดี๋ยวก็จะเริ่มเลย
ภาพมุมสูง ช่วงพายุเข้า
พริกผงอยู่ไหนนะอยู่นู่นนะ นี่ก็จะมีน้ำปลานะคะทุกคน ใส่ไปนิดนึงก่อน มา นี่ผงนัว โอ้โห ดูพริก กลิ่นฉุนมากเลย เอาเผ็ดไหม
อือฮึเผ็ดเปรี้ยว
เออมะนาวอ๋อนี่ไง พอก่อนเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวค่อยคนดูก่อน
อยู่บ้านกินลาบแบบเปรี้ยวนำเผ็ดเผ็ดอ่ะ
ใส่หอม เหรอโอ้เหมือนจะจามเลย มันขึ้นจมูกมาก ไหนมะนาวล่ะ หวานหั่นให้หน่อยครับ ตอนนี้ให้พี่ปอนหั่นมะนาวให้อยู่นะคะ บีบเลย
ฮะดีไปแล้ว
ใช่ บีบแล้วครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ปึ๊บพอพอก่อนเดี๋ยวเปรี้ยวเกินโอเค เดี๋ยวเอาข้าวคั่วเมื่อกี้ลืมตักข้าวคั่ว
ฟ้าเหลือง
ฟ้าแล้วก็แลบแมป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 อยู่นะคะทุกคน เหมือนมีคนมาเก็บภาพเราเลย
อืม
ชึบนี่ข้าวคั่ว ใส่เลยเนาะ
อือฮึ เลย
เบาน้ำปลาอยู่นะเดี๋ยวเราชิมก่อนแล้วค่อยปรุง
เดี๋ยวเราใส่
แล้วก็ขลุนขลุนนะคะทุกคน
หอมมากหอมมะนาว
หอมเนาะ หอมข้าวคั่วหอมมะนาว สีสัน อร่อยเลย
อืม
เดี๋ยว คนให้ผงนัว ข้าวคั่วเข้ากันก่อน อ่ะชิมพี่ปอน โอ้ฟ้าร้องแรงมากเลย เหมือนจะจามอ่ะ เป็นไง
ทำไมมันไม่เปรี้ยว
เติมน้ำปลากับ
อืมใช่น้ำปลากับมะนาว
ใช่เติมมา บีบมาเลย
เออ
เบาๆก่อนนะ
เอา
เอาเอาตวงตวงตวงก็ได้อ่ะ เปิดฝา
ว่าจะบีบสัก
เฮ้ย
ขวดแป๊บซะเลย
บีบมา พอก่อน มะนาวมา
มะนาวมันไม่เปรี้ยวเลย
ใช่ไหมก็ใส่ เราค่อยๆทยอยใส่แล้วใส่เยอะปุ๊บเดี๋ยวเราจะแก้ไม่ได้ ใส่ไปเลยสองเปียงนั่นแหละ ลืมใส่อะไรไปหรือเปล่า ป้อง ขาดพริกเปล่าพริกเป็นไงเมื่อกี้
คิดก็โอเคแล้วคำแรกไม่เผ็ดแต่คำต่อไปถ้ากินก็เผ็ด
อืม เอาชิม น้ำเอาน้ำไปด้วย
อืม
เป็นไง
วันนี้สนามอะไร
มา ชิมมาก
แต่ยังไม่เปรี้ยวนะ
นะ อืม อืมทำอะไรก็ได้ แต่เริ่มแล้วไม่ต้องเยอะอันนั้นแหละ ครึ่งนึงก่อนนะ ปึ๊บ อืม
วายุมาแล้ว
มันจะยังไม่นัวหรือเปล่าพี่ปอน นัวไหมพี่ปอนว่ามา พอพอได้แล้วเนาะเดี๋ยวค่อยเติมน้ำปลาเอาในจาน นี่เสร็จเรียบร้อยอะ เป็นไง
อืมโอเค
โอเคใช่ไหม
อืม
จ้ะจัดจานเลย ปึ๊บ เตรียมจานก่อนนะคะทุกท่าน
ปลาอะไรนะ
ฮะ อ๋อนี่ฝาผงชูรส
เดี๋ยวพี่แดงมาทำส้มตำต่อ
ใส่ผงชูรสนิดเดียวเองนะ
โอ้ดีเลยครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ
เวลานั้นจะได้เปิดระบายอากาศยุงไม่เข้า
มิติใหม่แห่งการแต่ง
เดี๋ยวเราค่อยมาล้างกัน
ด้วยความยินดีเลยครับ
นี่เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดู ลาบหมู ปึ๊บ นี่ ลาบหมูของพวกเราเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเก็บใส่ตู้ก่อนนะคะ
นี่หรือเปล่า อะไรคุณนี่หรือเปล่า อะไรคุณตรงนี้หรือเปล่า
อ่าแล้วกัน เหมือนจะมีไข่ต้มด้วยหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมพี่ปอน
ไม่แน่ใจ
น่าจะมีไข่ต้มนะ นี่แล้วก็จะมีส้มตำนะคะเมนูมื้อยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ให้ช่องกัปตันดั้มซิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย